มาถึงช่วงนี้เราดูกันหน่อยอย่างที่บอกไปจะคุยกับโดนัลด์ทรัมป์จะคุยกับสหรัฐ
ครับเออ
อยากต่อรองเขาลดจาก 36% ได้ไหมเอาใกล้ๆเพื่อนบ้านได้หรือเปล่าโจทย์ใหญ่คือเราเอาอะไรไปเสนอเขาสมมติบอกว่าวันนี้จะนำเข้าอะไรสักอย่างจากอเมริกาเพื่อต่อรองตรงนี้ควรนำเข้าอะไรดี
อืม เออ อืม
มีเสียงสะท้อนจากนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์เห็นด้วยนะกับการนำเข้าสินค้าเกษตรอย่างกลุ่มข้าวโพดและถั่วเหลืองไปแลกกับการต่อรองเรื่องนี้กับสหรัฐแต่ไม่เห็นด้วยกับการนำเข้าเนื้อหมูเพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นฟังกันหน่อยนะคะเป็นทัศนะจากคุณพรศิลป์
อืม
พัชรินทร์ตนะกุลนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยท่านบอกกับทีมข่าว
ครับ
mono29 ของเราค่ะว่าที่ผ่านมาทีมไทยแลนด์ขอความคิดเห็นจากสมาคมไป2ครั้งสมาคมเนี่ยเห็นด้วยเลยกับการนำเข้าสินค้าเกษตรเพื่อแปรรูปอาหารสัตว์โดยเฉพาะข้าวโพดถั่วเหลืองและกากถั่วเหลืองเพราะปัจจุบันเนี่ยวัตถุดิบข้าวโพดเรามีไม่พอที่จะใช้ผลิตอาหารสัตว์ภายในประเทศเรามีความต้องการใช้ถึง9ล้านตันต่อปีเกษตรกรไทยผลิตเองได้5ล้านตันต่อปีดังนั้นเราเลยต้องนำเข้าจากเมียนมาอีก1ล้านตันทีนี้เมียนมาเนี่ยคิดราคาขายเท่าเกษตรกรไทยเลยโลละ9บาท
โอ้
พอคิดเท่ากันเนี่ยอาหารสัตว์เลยแพงไง
ใช่ใช่
แล้วกระทบเป็นห่วงโซ่ราคาขายปลีกเนื้อสัตว์ เช่นเดียวกับการนำเข้าถั่วเหลืองและกากถั่วเหลืองนี่ก็เป็นแหล่งโปรตีนสำคัญของอาหารสัตว์นะคะสมาคมก็เลยเรียกร้องให้ยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้ากากถั่วเหลืองที่เก็บอยู่
อ๋อ
2% ย้ำว่าการเจรจาภาษีสหรัฐครั้งนี้ไม่ใช่การเจรจาความร่วมมือแต่เป็นการเจรจาเพื่อลดความเสียหายต่อเศรษฐกิจเบื้องต้นคาดว่าสหรัฐจะลดภาษีนำเข้าให้ไทยจาก 36% เหลือ 19-20% ใกล้ๆกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
มันไปช่วยภาคอุตสาหกรรมถ้าทรัมป์เขาพิจารณาแล้วว่าอันนี้ โอเคเลย ไอ้ผลได้นี่ไม่ใช่ผมนะผลได้มันไปตกกับภาคอุตสาหกรรม เห็นด้วย เห็นด้วยเพราะหนึ่งเราได้จำนวน ที่เราขาด สองเรามองว่าอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดหลายหลายสิบปี ภาษีของ การนำเข้าเนี่ย มันกีดกันจนกระทั่งเราใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ายกเลิก เรามีโอกาสที่จะ หาแหล่งวัตถุดิบที่มัน หลากหลายขึ้นและถูกลง แล้วก็จะลดต้นทุนของอาหารสัตว์ได้
แล้วก็ยังได้ฝากข้อเสนอแนะถึงทีมไทยแลนด์นะคะว่าควรตัดสินใจให้เด็ดขาดตกลงจะนำเข้าสินค้าเกษตรเพื่อแปรรูปหรือจะนำเข้าเนื้อหมูทีมไทยแลนด์ต้องหนักแน่นเพราะถ้าเลือกนำเข้าทั้งคู่เนี่ย
ครับ
ผู้ผลิตอาหารสัตว์เจ๊งกันทั่วหน้านะคะ
อืมอืมอืม
ฟังชัดๆจากคุณพรศิลป์ค่ะ
ถ้าไม่ซื้อหมูไทยหมูไทยก็ขาดทุน หมูไทยก็เลิกเลี้ยง หมูไทยก็เจ๊ง <laughs> ใช่ไหม พอหมูไทยมีปัญหาอาหารสัตว์ก็มีปัญหาเพื่อให้ทุกคนสบาย ผมก็เข้าซื้อข้าวโพดกับถั่วเหลืองกับคุณก็จบแล้วหมูคุณก็ไปที่อื่นใช่ไหมทุกคนก็อยู่ได้แต่ถ้าคุณผลักดันหมูมาผมก็ต้องหยุดข้าวโพดกับถั่วเหลืองกับคุณอ่ะ
คุณพรสิงห์ยังได้ฝากการบ้านถึงรัฐบาลนะคะต้องนำนวัตกรรมมาพัฒนากระบวนการผลิตเนื้อสัตว์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าให้เข้ากับเมกะเทรนด์ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปมากกว่าการปกป้องเกษตรกรผ่านการแจกเงินช่วยเหลือก่อนจะเสียแชมป์การผลิตเนื้อสัตว์เพื่อส่งออกให้กับเวียดนามเช่นการผลิตเนื้อสัตว์ที่ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งคาดว่าในอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นที่ต้องการในตลาดโลกมากขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมฮะสังเกตไหมครับภาคเอกชนยังเรียกร้องภาครัฐเลยว่าเมื่อไหร่เราจะยกเลิกเรื่องแค่จำนำประกันปล่อยกู้นะครับเห็นไหม
ไอ้ระยะสั้นๆอุ้มแล้วก็อุ้มแล้วอุ้มอีกนะ
แล้วมันอุ้มมาผมเห็นมา40ปีมันก็อุ้มมา40ปีอะครับแต่เขาบอกว่าต้องนวัตกรรมเข้ามาเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องหน้าที่โดยตรงครับแต่สิ่งที่น่าจับตาก็คือทีมไทยแลนด์เขามาเก็บข้อมูลแล้วฮะตอนนี้แหละฮะเราต้องดูคำตอบว่าในที่สุดแล้วผลการเจรจาเราเสียภาษีเท่าไหร่และเราต้องเปิด
ค่ะ
0% ภาคไหนบ้างเราต้องเปิดเสรีภาคไหนบ้างสัปดาห์นี้น่าจะรู้คำตอบแน่นอนครับ
แฟนหงส์ห้ามพลาดลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอนด์โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบานี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา 299 บาทต่อเดือน รายปีเพียง 2,999 บาท Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป